เข็มขัดหนังนะครับนี่ครับ หนังแท้ 100% นะครับ วัสดุหนังวัวฟอกสีนะครับ หนังเต็มเส้นไม่ได้ประกบนะครับนี่ครับ อยู่ข้างในเป็นหนัง ดูโครงสร้างครับตัวนี้ครับ หัวสี่เหลี่ยมเปลือกม้า เป็นแบบนี้ครับจะมีหนังตรงนี้หุ้มไว้เพิ่มความคลาสสิกสวยงามแล้วก็ไอ้ตรงคานเส้นจะเป็น ถักด้วยร้อยด้วยด้ายครับเพิ่มความวินเทจ นะครับมีหลายสีครับ ดูที่หางครับ นี่ครับจะมี เย็บ ถักด้ายเข้าไปอีก นี่ครับเพิ่มความคลาสสิกนั่นแหละครับ ครับ แล้วก็ตรงระหว่างเส้นทั้งเส้นจะมีร่องเขาจะทำร่องไว้ เพิ่มลวดลายร่องซ้ายบนล่าง หลายสีครับ ผมมาโชว์แค่สีน้ำตาลไหม สีดำ หัวเป็นโลหะครับ โลหะผสมครับ แข็งแรงครับ นี่ครับ